สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธทุกคนเลยค่ะ สัปดาห์นี้เป็นการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เรื่องทั่วไปนั้นขึ้นเป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าสุขภาพจิตไม่ค่อยแจ่มใส มีความรู้สึกอ่อนไหว หมดกำลังใจง่าย ท้อแท้ง่ายค่ะ ไปดูไพ่การเงินนะคะ ไพ่เมจิกเชียนค่ะ การเงินคล่องตัวดี หาเงินเก่ง พูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ได้เงินจากความรู้ความสามารถจากพรสวรรค์ล้วนๆ หาได้มากกว่าเดิมด้วย แต่ว่าหาเงินเก่งก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะ ทำให้ไม่ค่อยเหลือเก็บค่ะ มาดูไพ่การงานนะคะ ขึ้นไพ่เก้าถ้วย การงานไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจมากนะคะ ก็เลยทำงานแบบสบายๆ จิตใจไม่ค่อยจดจ่ออยู่กับงานสักเท่าไหร่ค่ะ ชอบใจลอย แต่ก็จะมีจุดเด่นของไพ่ใบนี้ก็คือคุณจะมีผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในอนาคต และถ้าหากงานที่ทำเกี่ยวกับอาหารการกินด้วยก็จะดีมากเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มาดูไพ่สุขภาพบ้างนะคะ ขึ้นไพ่สังฆราช ส่วนใหญ่แล้วก็แข็งแรงดีค่ะ แต่อาจจะมีโรคเกี่ยวกับพวกกระดูกสันหลัง หรือว่าพวกปวดตึงคอบ่าไหล่ค่ะ เรื่องของความรักขึ้นไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขสมหวัง คนโสดก็มีโอกาสเจอคนถูกใจที่พร้อมจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แต่ถึงจะไม่มีใครนะคะ คุณก็มีความสุขกับญาติพี่น้อง พ่อแม่ ครอบครัวของตัวเองค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความรักหวานชื่น มีแต่ความสุข อาจได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าปกติด้วย